งานสัปดาห์วิชาการ ตรงนี้เป็นตึกคณะวิทยาศาสตร์ ก็เขาเขียนว่างานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครับ ปี 2559
หนักมาก
ได้ใกล้เสร็จแล้ว
มาเล่นมายากลอยู่ป่ะปะ
เป็นไปได้ยังไง
พาทัวร์ทั่วเลย
ได้หมดอ่ะ
ขอเด็ดๆหนึ่งงาน
ดู
แล้
มากมายก่ายกองครับ
วจะทำได้ป่ะน้องนึกเลขอะไรไว้ในใจครับทำได้ป่ะทำได้
ได้หมดเดี๋ยวก่อนใจเย็น step นี้ก่อนพี่ อันนี
อันนี้ทำอะไร
้ไพ่บังคับไพ่บังคับครับ ตัดไว้ตรงกลางครับไม่รู้อยู่ใบไหนน้องบอกให้หยุดครับ
ถ่ายเลย ถ่ายที่มืออย่างเดียวถ่ายที่มืออย่างเดียว มืออย่างเดียวนะ
เห็นไหมครับพอเลือกไปหันเข้ากล้องครับอย่ามามอง
เลือกเลขนี้นะ โอเค
วางไว้ คว่ำไว้นับ1 2 3ยึบ สเต็ปเทพไร้ลีลาครับอย่าไปเล่นกับเพื่อนนะเดี๋ยวโดนโกงนะ คว่ำไว้ตอนนี้ของจริงครับนับ1 2 3
ขอเล่นด้วยคนได้ไหม
มากมายก่ายกองเล่นได้ครับ
ถ่ายพี่หน่อยถ่ายพี่หน่อย
พี่
เลือกอันไหนก็ได้ใช่ไหม
ชอบไปไหนพี่บอกให้หยุดครับผมชอบไปไหนพี่บอกให้หยุดเลย
หยุด หยิบใช่ไหม
หยิบเลย
แล้วก็ดูนะ
อันนี้ไพ่บังคับ
แล้วก็วางไว้ที่เดิม
วางไว้ที่เดิมก็ได้อะพี่เอาวางไว้ที่เดิม
วางไว้ที่เดิม
ปิด
สับเยอะๆได้ไหม
ได้ครับนี่
น้องนี่
พี่วางตัดกองครับ
น้อง ถ่ายพี่หน่อยมือนิ่งๆอย่าหล่น
อันนี้เขาไปออก YouTube
คือว่าเป็นคนดีไม่ค่อยเล่นอะไร ไอ้ที่สับพอได้นี่ตอนเด็กๆ
ชอบโดยกำเนิดหรือชอบจริงๆครับ
เล่นตอนเด็กๆ <laughs> เล่นอินการ์ตูนอะไรเงี้ย
มา พอแล้วมั้ง
ท่องคาถาให้
ได้หมด
หาไม่ถูกได้ไหม
เอางี้ท่องคาถาให้หาถูกพี่เปิดใบวน
ให้หาไม่ถูกด้วย
ได้หาไม่ถูก1 2 3โอมเพียงปุ๊บ
เปิดอะไรก็ได้ใบบนนะ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
ไม่ใช่เลขนี้นะเมื่อกี้เห็นได้ป่ะไม่ใช่เลขนี้
คว่ำไปครับคว่ำไว้
คว่ำไว้
แล้วพี่เปิดใบล่างครับเปิดหงายขึ้นมาเลยหงายขึ้นมาเลย
เปิดใบล่าง
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
นับ1 2 3
เฮ้ยมันน่าทึ่งมากเลยแต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้จำแต่ถ่ายกล้องไว้ว่ามันไอเดียได้ดอกโพดำโพดำดอกจิกใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ได้จำน้องจำได้ป่ะใช่อันนี้ป่ะ แต่7เนี่ยใช่ ทำไมมันมีกุมารทองอะไรเปล่า
มันต้องแน่นอน ไม่มีครับ
<laughs> มันเป็นไปได้ไง นี่ครั้งแรกที่เล่นขอบใจมาก
ดู สุดท้ายครับสเต็ปเทพไร้ลีลาครับ
ครับครับ
Jack Magic Show มันมีมากมายก่ายกองครับ1ตลับ
ถ่ายคนดูถ่ายคนดู
มีหลายเบอร์นะ นับ1นับ2นับ3จอดที่ไพ่ครับจอดที่ไพ่เลย1 2 3 7ทั้งหมดเลยครับ
ไหนขอดูอีกทีเพราะว่าเมื่อกี้มองในกล้อง
1 2 3
เฮ้ย แต่เมื่อกี้อ๋อเป็นดอกจิกดำๆใช่ไหม
ครับ
แต่7หมดเลย
7 ดำดำ
แล้วถ้าคลี่ให้เป็น7หมดเลยทำได้ป่ะ
ก็ได้ครับแต่อย่าทำเลย
<laughs> เราเด็กไม่ได้เด้ขอทำได้ไหม
ก็นี่ไงก็นี่ไง
ไม่วางให้เป็น7หมดเลยได้ไหม
ทำได้ครับแต่เรายังไม่ทำโปรดติดตามตอนต่อไป
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ แน่แสดงว่าอะไรครับ ไม่ได้ใช่ไหม ในตรงนี้ผมขอหยุดภาพและอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าเหตุใดผมจึง ขำในจุดที่เอ๊ะทำไมเขาไม่คลี่ วางเลข7ทั้งหมดที่อยู่ในสำรับไพ่ที่เขาเปลี่ยนเลขไปแล้วให้เป็น7ทั้งหมด เป็น7ใบโพดอกจิกนะครับ คือตรงนี้ จากเดิมมันเป็นหลายๆเลข ที่เราเห็นบนไพ่ที่มันมีแตกต่างกันไป ก็ ถ้าเกิดว่า เป็นการเปลี่ยนที่แน่นอนแล้วคลี่ให้ดูเลยในทันทีให้เห็นกันจะๆพอ นักมายากลเขา ยังไม่คลี่ให้ดูก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เลขเนี่ยมันอาจจะใช้เทคนิคการลวงตา อะไรหรือเปล่า นะครับ ไม่ใช่ว่าผมจำไม่ได้นะว่าเมื่อกี้ที่เขาโชว์มันก็เป็น7แล้วนะ แต่ใจผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดต่อไปจากตรงนี้คืออยากให้ ทำให้เป็นเลขอื่นๆด้วยที่เหมือนกันทั้งสำรับไพ่ ทำได้ไหมนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็ ทำได้หรือเปล่า หรือทำไม่ได้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ณวันนั้นคือได้เห็นอย่างที่เห็น เชิญชมต่อครับ
วิธีการเล่นเล่นง่ายไม่ยาก
รู้สึกว่า
มีโอกาสลอง
ถ้าพวกเล่นมายากลคงไม่ค่อยชอบคุณน้านะ ถามทีเขาอึ้งเลยไหม
เอาออกได้ลองทำดูต้องใช้ความพยายามก่อนครับตัวนี้
เดี๋ยวมึงก็เอาออกดี
มีค้อนอะไรตัดไหม <laughs> ง่ายกว่ามั้ง
กูเป็นคนไม่ค่อยมีความพยายามพี่
ระหว่างที่น้องเขากำลังสับยุ่งอยู่ โฆษณาโฆษณา
ได้ 0858755665
ร้านอะไรครับ
ร้าน Jack Magic ครับ
แจ็คเมจิกน้องครับ ปรบมือดังๆให้คุณพี่เขาหน่อยแล้ว เฟเมอร์ Jack Magic คู่แข่งใครรู้ไหมครับปากกาเมจิก <laughs> ไหนโอ้โห
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เจ๋ง
แล้วถ้าพวกเขาซื้อไปเขาจะทำได้ไหม
ได้ครับ
หลังเวทีกระซิบนิดนึง อ่ะอย่างนี้ชุดเท่าไหร่
ชุดละจริงๆชุดนี้ราคามันแพงมาก
ครับ
แต่ว่าถ้าจะบอกว่าสินค้าทั่วไปราคา600กว่าบาท
600กว่าบาท
แต่วันนี้ถ้าซื้อนะครับสำหรับการแสดงที่นี่
ครับ
มหาวิทยาลัยศิลปากรแห่งนี้
ครับ
150 บาท
150 บาทเท่านั้น ก็ เป็นอะไรน่าทึ่งนะเป็นครั้งแรกที่ได้มาใกล้ๆปกติดูบน ต้องยกนิ้วให้ไม่ธรรมดาอ่ะสัมภาษณ์หน่อย ชื่ออะไรนะ ชื่อน้องแชมป์ยืนหน้าร้าน เป็นผู้ช่วยถ่ายทำรายการเป็นไงบ้างครับน้องแชมป์พี่เขาเป็นไงบ้างครับ ทึ่ง อึ้งด้วยเปล่า
อึ้งเสียว
เสียวอะไร
อะ
เสียวอะไร
เสียวที่ทำไม่ได้
อ๋อ นึกว่าเสียวสันหลัง
เฮ้ยเอาไง ซื้อไปเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เดี๋ยวสอนให้ครับตัดสินใจได้เลยครับนะถ้าถูกใจค่อยตัดสินใจซื้อถ้าถูกใจอ่ะ
ปีนี้ 31 สิงหาคม 59 เด็ดสุดคือชิ้นไหน
เด็ดสุดคือชิ้นไหนมันเด็ดทุกชุดแหละครับ
แต่ปีนี้ผมมาใหม่
ไม่เหมือนกันหมดเลยวะพี่
ก็มีแปลกๆมานะ
มาใหม่เยอะ ครับผมใช่
แล้วก็อันเก่าที่หมดไปก็หมดไปเลยก็มีใช่ไหม
หมดไปเลยครับ
ไม่มีซ้ำ
ไม่มีซ้ำครับ
หรอครับ
มันมีแต่มายากลบางชุดที่เราเก็บไว้ในตู้อะฮะ
อ๋อ
มีซ้ำอยู่อันนึง
อะไร
พี่อันนี้เล่นไงครับ
อันนี้เป็นเกมไทยหัวไทยตัวเลขครับ
คุณนี่ซื้อไปเล่นไฮโลได้เลยเนี่ย
ครับ
มีซ้ำอยู่อันนึง
อะไร
คนขาย
คนขายซ้ำ
หน้าเดิม
น้องครับ จะดูพี่เขาเปลี่ยนหน้าไหมครับ <laughs> ทำได้เปล่าทำได้เปล่า ไม่เอาตาเหล่ไม่เอาปากเบี้ยวเบี้ยวเลยไม่เอานะ เปลี่ยนหน้าเลยนะ
ๆว่าจะเป็นอย่างนั้นพอดี
เอาหน้าน้องเป็นหน้าคนนี้แทน <laughs> ทำได้เปล่า
ว่าจะเป็นอย่างนั้นพอดีเลย
<laughs> เรายังไม่ได้นะ
คนไหนอีกอะ
เอางี้ดีกว่าน้องทริคง่ายๆดีกว่าราคาเบาๆนะครับน้องถ้าสนใจไพ่จริงๆนะครับอ่ะผมมีการ์ดอยู่3ใบ1 2 3เห็นไหมครับ
นี่ ถ่าย
ดูนะฮะ การ์ด3ใบนี่เบอร์อะไรบ้างครับเบอร์10ครับเบอร์7ครับแล้วก็เบอร์10 10 7 10น้องอันนี้เบอร์10 เบอร์7 เบอร์10อันนี้เบอร์อะไรครับ
10 70 เป็น 27
10
เห็นไหมครับ ถือไว้อันนี้เบอร์อะไรครับ
ถ่ายด้านนี้ถ่ายด้านนี้
ถือไว้ครับอย่าเพิ่งเปิดนะฮะ10
ให้เห็น
10แล้วก็เบอร์ อันนี้เบอร์10กับเบอร์10นะครับ
เบอร์10กับเบอร์10
อันนี้เบอร์อะไรครับ
เบอร์ 10อีก
เปิดครับ
นานโอ้
7 ดำเป็น10ดำ
โห
ชุดนี้50 บาทครับพร้อมต่อ
50 บาท
ราคาเบาๆเขาเล่นง่ายๆ
ใครจะเล่นซื้อเล่นกับพวกมันดูเนี่ยนะ จัดดิเอาอันนี้พี่
อุดหนุน1ชุด
เฮ้ยว่ากูจะซื้อไพ่นั่น
น้องมาจากโรงเรียนอะไรกันครับผม
กับทุ่มแดงวิเศษสมุทรคุณครับ
ออก YouTube ครับ รู้สึกไงครับ
เสียวครับ
<laughs> น้องครับ
เสี่ยวครับ
และนี่จะไปเล่นให้เพื่อนๆ
ตื่นเต้นครับ
หรือว่าหลอกพ่อแม่
ไอ้พุทธเอาเลขอะไร เลข 8
อ๋อมีหลายชุดมีหลายชุด มันจะเหมือนกันสอง